โอ้ยอีลุงเอาสิงโตมาอีกแย้วเหรอ <laughs> ใจเย็นเยงทุกคน สิงในหิมพานต์ชุกชุมยิ่งกว่าทุ่งสวนาอีก เล่าจนเหนื่อยก็ไม่หมดสักที <laughs> ส่วนเจ้าเนี่ยล่ะ โลโตจ้า โลโต ไม่ใช่โลโซและไม่เกี่ยวกับพี่เสกนะจ๊ะ <laughs> สิงโตตัวบิ๊กบึมขนสีอย่างกับช็อกโกแลตชิพ แต่มีกรงเล็บแบบนกอินทรีอะตะเองโหดมากเปลี่ยนสีขนตามอารมณ์ได้ด้วยนะเออ ไม่ง้อยายอมผม ว่าซานไล่ตะปบวัวควายหิมพานต์กินอยู่ในทุ่งหญ้าตะวันออกของเขาไรลาดก็ดงสิงโตตรงนั้นแหละ คิดไงคอมเมนต์บอกลุงกันหน่อยแดะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ลุงเดชสตอรี่กันรัวๆด้วยนะจุไปหาเค้กช็อกโกแลตชิพกินดีกว่า ฮ่าฮ่าบ๊ายบาย